สวัสดีครับ หนึ่งในความสามารถใหม่ที่น่าสนใจของ iPadOS 18 นั่นคือ การที่เราสามารถเปิดแอปโปรด แอปที่ใช้งานบ่อยๆ จากศูนย์ควบคุมได้ทันที ไม่ต้องไปเลื่อนหน้าจอ Home ค้นหาแอปให้เสียเวลา ไม่ต้องพิมพ์ค้นหาจากสปอตไลท์ให้ยุ่งยาก แค่แตะมุมบนขวาของหน้าจอแล้วลากนิ้วลงมาเพื่อเปิดศูนย์ควบคุม แล้วแตะไอคอนเปิดแอปที่ต้องการได้ทันที โดยสามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง 32 แอป ต่อหนึ่งหน้าของศูนย์ควบคุม และสามารถเพิ่มหน้าได้ตามต้องการเลยครับ เลือกวางแอปโปรดได้อย่างจุใจ วิธีการตั้งค่าก็ง่ายมาก ให้เพื่อนๆเปิดศูนย์ควบคุมขึ้นมา ด้วยการแตะมุมบนขวาของหน้าจอแล้วลากนิ้วลงมา แล้วแตะบนเครื่องหมายบวกด้านบน หรือแตะบนพื้นที่ว่างๆค้างไว้ เพื่อเข้าสู่โหมดการปรับแต่ง พร้อมกันนั้นด้านล่างจะมีคำสั่งเพิ่มตัวควบคุมแสดงขึ้นมา เพื่อนๆสามารถเพิ่มแอปในหน้าจอนี้ ซึ่งเป็นหน้าจอเริ่มต้นของศูนย์ควบคุม หรือจะเพิ่มในหน้าใหม่ก็ได้ครับ ด้วยการแตะปุ่มรูปวงกลมด้านล่างที่ขอบด้านข้างขวาของหน้าจอ เพื่อเพิ่มหน้าศูนย์ควบคุมใหม่ เลือกได้ตามใจของเราเลยครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะสร้างในหน้าแรกเลยนะครับ ด้วยการแตะคำสั่งเพิ่มตัวควบคุมด้านล่าง ในรายการตัวควบคุมที่แสดงขึ้นมา ให้เพื่อนๆเลื่อนไปที่หัวข้อคำสั่งลัด แล้วแตะเปิดแอป ตัวควบคุมเปิดแอปจะถูกเพิ่มเข้าไปในศูนย์ควบคุม กรอบเปิดแอปจะแสดงขึ้นมา ให้แตะคำสั่งเลือก รายการแอปทั้งหมดในเครื่องจะแสดงขึ้นมา เพื่อให้เราแตะเลือกแอปที่เราใช้งานบ่อยๆได้ทันทีเลยครับ จะพิมพ์ค้นหาแอป หรือเลื่อนดูแอปก็ได้ จากนั้นแตะเลือกแอปที่ต้องการ เช่นในตัวอย่างนี้ผมจะเลือก Notion นะครับ ชื่อแอปจะแสดงขึ้นมา จากนั้นให้แตะพื้นที่ว่างๆด้านนอกของกรอบตัวเลือก เพื่อปิดกรอบ ไอคอนแอป Notion จะแสดงขึ้นมาในศูนย์ควบคุมเลยครับ พร้อมให้ใช้งานง่ายๆแบบนี้เลยครับ เพื่อนๆสามารถทำซ้ำตามขั้นตอนนี้เพื่อเพิ่มตัวควบคุมในการเปิดแอป แล้วเลือกแอปต่างๆได้ตามต้องการ เมื่อเพิ่มแอปแล้ว จากนี้ไปอยากเปิดแอปโปรดจากศูนย์ควบคุมเมื่อไหร่ ก็เปิดศูนย์ควบคุมขึ้นมา แล้วแตะเพื่อเปิดแอปที่ต้องการได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับ ใช้งานง่ายสะดวกต่อการใช้งานสุดๆ เปิดแอปโปรดได้จากทุกหน้าจอเลยครับ เพื่อนๆที่อัปเดตเป็น iPadOS 18 แล้วไปตั้งค่าไปใช้งานกันได้เลยครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ